คู่หู AMD Ryzen 5 7500F กับการ์ดจอ RX 900 XT ในราคานี้ 33,300 เรียกว่าเต็มพอสมควรเลยนะ ดังนั้นเนี่ยความแรงของมันจะเป็นยังไง เชิญชมครับ ใช้ได้แรงสมราคาของมัน CPU AMD Ryzen 5 7500F ครับ 6 Core 2 Thread Turbo 5 GB ถูกระบายความร้อนด้วย Cooler Master T600 Pro Mainboard Colorful B650 Battle Axe ครับ RAM 32 GB Corsair Vengeance DDR5 การ์ดจอ 900 XT แล้วตัวนี้เป็น VRAM 16 GB ด้วย Power Supply ประกัน 6 ปีครับ ASUS Prime 650 วัตต์ 80 Plus ประกัน 6 ปี Storage 1 TB WD Blue สเปคก็ตรงนะครับ 7500F ตรงนี้ RAM 32 Storage 1 T RX 900 XT เครื่องนี้ 33,300 ประกอบโดย iHAVECPU ครับ